สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวกล่องไฟนะครับ กล่องยกหัวฉีด D Speed 1 นะครับ เป็นตัว D Pro Max นะครับ ตัวนี้เพิ่งจะออกมา ใหม่นะครับ ขอการรีวิวเข้ามาก็จัดให้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง จูนอะไรได้บ้าง นะครับ อย่างตัวแรกเลยตัวนี้ก็คือเป็นตัวปลดล็อกรอบ โทษทีฮะ เป็นตัวปรับน้ำมันนะครับ8,500 จูนรอบปลายนะครับ ตัวนี้จะจูนรอบปลาย ส่วน เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรอบเดินเบา นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยกหัวฉีดนะครับผม ตั้งแต่รอบ 1,000 ถึง 8,500 รอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจูนตั้งค่าการปลดล็อกรอบนะครับ ว่าเราจะเอา ไว้ที่รอบที่เท่าไหร่นะฮะสำหรับการปลดล็อกรอบของรถแต่ละคันนะครับผม ตัวนี้ เป็นรถ 110 เดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับผม ท่อเดิมสเตอร์เดิม แต่เราเอามาสตาร์ทรีวิวแล้วก็ทำการจูนให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นหัวฉีด 8 รู ที่ตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวฉีดเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ เราทำการถอดออก ทำไมต้องเป็นหัวฉีด 8 รูแล้วเอามาใส่รถเดิมๆนี่ที่ผมเอามา test รถเดิมๆก็คือว่าสำหรับรถแต่งบางคันนะครับ ที่แต่งหรือว่าทำสเปคใหญ่ๆ แล้วเกิดน้ำมันไม่พอเป็นหัวฉีดเล็กนะครับ แล้วพอไปใส่หัวฉีดใหญ่ แล้ว น้ำมันเกิดปริมาณมากเกินไป และอยากจะลดน้ำมันนะครับ ตัวกล่องนี้สามารถทำได้นะครับ ใส่ใหญ่ได้เลยนะครับ หรือไม่ก็รถเดิมๆ หรือว่ารถเดิมๆอย่างพวก110ที่ใส่6รูเล็กอยู่แล้วแล้วอยากจะไปใส่หัวฉีด CBR PCX ตัวใหญ่ๆนะครับผมก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะหนาเกินไป ถ้ามีกล่องจูนน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการติดเครื่อง แล้วก็ดูว่ากล่องมันจูนกันยังไงนะครับ นี่นะครับสำหรับตัวแรกเลยนะครับ ให้เราจูนมาที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับ รอบเดินเบา RPM ตัวนี้นะฮะ ตั้งแต่ 1,000 ถึง 8,500 รอบนะครับ ตัวนี้ ปรับจูนเลยครับ ตอนนี้ผมใส่หัวฉีด8รูนะ ติดเครื่องได้ แต่เวลาเบิ้ลนะครับรถเบิ้ลไม่ได้นะฮะ นะครับสะดุดนะฮะ คราวนี้เราต้องจูนให้รถสามารถเบิ้ลได้นะครับซึ่งทำการลดน้ำมัน หรือว่าปรับน้ำมันให้มันพอดีนะครับ เบิ้ลไม่ได้เลยนะครับถ้ายังจูนไม่ได้ สำหรับเราใส่หัวฉีดใหญ่เข้าไปนะฮะ มาแล้วนะครับ คือตรงนี้เรายังไม่ได้ทำการปลดล็อกรอบนะครับ เรายังไม่ได้ทำการปลดล็อกรอบนะครับรถยังมีอาการตัดอยู่นะฮะ ตอนนี้เราจูนรอบเดินเบาไว้ก่อนเลยนะครับ จูนรอบเดินเบาตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ ไล่ทีละจุดเลยนะครับมันถึงจะง่ายนะฮะ ตัวนี้นะครับ ยังต้องปรับอีกหน่อยนะฮะ มาแล้วครับ อันนี้ก็คือได้แล้วนะครับตัวนี้ ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับรถเดิมๆหัวฉีด8รูนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น ตัวยกหัวฉีดนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวเราตัวนี้จะปรับ ต่อจากตัวนี้ตัวแรกตัวนี้ปรับเป็นตัวที่2เลยนะครับ เราจะให้ปรับไปเพิ่มน้ำมันตั้งแต่ 1,000 รอบถึง 8,500 รอบนะครับตัวนี้จะทำการยกหัวฉีดตั้งแต่ 1,000 รอบถึง 8,500 รอบนะครับ แต่ตัวนี้เราก็ปรับขึ้นมาไว้สักหน่อยหนึ่งพอเพราะรถเดิมๆ เพราะน้ำมันมันก็น่าจะ ในกราฟเดิมน่าจะเพียงพอนะฮะ เบิ้ลได้ปกติเดินเบาได้ปกตินะครับสำหรับหัวฉีด8รูถ้าปกติแล้วเอามาใส่ด้วยกันแล้วขี่ไม่ได้แน่นอนครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวจูนปลดล็อกรอบนะครับเป็นตัวจูน shift light นะฮะ เราต้องจูนตัวเนี้ยสมมุติเดี๋ยวผมจะปลดล็อกรอบไว้ที่ประมาณสัก 8,500 รอบนะฮะ เรากอเครื่องไปที่ 8,500 รอบแล้วให้ shift light ตัวนี้ขึ้นมานะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับละเอียดหน่อยนะครับหมุนได้เลยครับมันจะไม่มีรอบจำกัดนะครับหรือว่ามันอาจจะนับรอบได้ประมาณ25รอบนะฮะ เราก็หมุนเข้าไปครับเดี๋ยวกอเครื่องก่อนนะครับกอเครื่องแล้วหมุนไปเรื่อยๆนะฮะ มาแล้วนะครับ shift light ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก เมื่อกี้น่าจะอยู่ประมาณสัก4,000 3,000 รอบนะครับ นี่นะ shift light ขึ้นนะฮะเห็นไหมฮะ shift light ขึ้น แล้วคราวนี้เราก็ปรับจูนให้ shift light มันไปอยู่ที่ แตะ 8,500 รอบหรือ 9,000 รอบนะครับเพื่อทำการปลดล็อกรอบในรอบนั้นนะฮะ อย่างต่ำอยู่นะครับเราก็จูนปรับลงมาเรื่อยๆนะฮะ รอบสูงแล้วนะครับ shift light ทำงานนะฮะ เราปรับลงมาอีกนิดนึงเมื่อกี้มันไวไปหน่อยนะฮะ นะครับ ลงมาอีกหน่อยหนึ่งอาจจะไวไปเราเอาให้รอบ max ที่สุดแล้วกันนะครับ เวลาปลดล็อกรอบ ให้มัน max ที่สุดเลยนะครับแล้วให้ shift light มันขึ้นคือรอบสูงสุดแล้ว shift light ขึ้นจะดีมากเลยนะครับ นี่ที่ผมจูนเมื่อกี้คือ shift light เกิดการเครื่องเนี่ยเกิดการตัดรอบแล้วนะครับรอบก็น่าจะแตะอยู่ประมาณ 9,000 รอบถึง 9,500 รอบ ซึ่งก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะครับ พอ shift light ปลดล็อกรอบปุ๊บทำไมรถถึงดับ การจ่ายน้ำมันในรอบปลายยังไม่ได้นะครับตอนนี้การจ่ายน้ำมันรอบปลายยังไม่ได้ shift light ทำงานปุ๊บการปลดล็อกรอบทำงาน แล้วรถดับคือน้ำมันอาจจะน้อยไปหรือว่ามากเกินไป ให้เรามาปรับจูนที่ตัวนี้ครับ ปลดล็อกรอบตัวนี้เลยนะครับ ปรับน้ำมันที่รอบปลายนะครับตัวนี้จะมีผลตั้งแต่ 8,500 รอบถึง 14,000 รอบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันโอเค ขอปรับตัวนี้ลงมาอีกหน่อยนะครับ อาจจะอยู่ที่รอบสูงเกินไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการปรับจูนน้ำมันรอบปลายกันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจูนวิ่งหารอบเลยนะครับ ได้ยินไหมฮะ พอรอบขึ้นสูงสุดทะลุเลยครับปลดล็อกรอบทะลุออกมาเลยฮะ พอจูนเจอแล้วรอบสูงขึ้นมาเลยนะครับ สังเกตนะฮะ เวลาปรับเราค่อยๆหาปรับนะครับจูนจนความละเอียดมันได้พอแล้วเราค่อยออกไปวิ่งนะครับ จูนให้ได้ความละเอียดที่พอดีนะฮะบางทีเราจูนได้แล้วปลดล็อกรอบก็จริงนะครับน้ำมันได้แล้วไฟได้แล้ว แต่ว่าอาจจะมากเกินหรือน้อยเกินไปเราก็มาปรับจูนตรงนี้นะครับที่เดียวเลยนะครับถ้าปรับตรงอื่นได้หมดแล้วตรงนี้ที่เดียวเลยนะครับ รอบปลายตัวนี้ใครอยากมีปลายดีๆตรงนี้ที่เดียวนะครับปรับจูนกันให้เจอ หรือไม่ถ้าเกิดว่าอยากได้ความละเอียดขึ้นไดโน่เลยครับชัวร์สุด